สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี สรุปข่าวเด่นเดือนมกราคม 2564 ในห้วงเดือนมกราคม 2564 ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 จันทบุรี แถลงข่าวสรุปสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดจันทบุรีว่าได้มีการตรวจคัดกรองเข้มเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงสูงจากการลักลอบเล่นการพนัน รวมทั้งแจ้งมาตรการต่างๆของทางราชการที่ป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งช่วงแรกหลังพบผู้ป่วยที่ลักลอบเล่นการพนันในจำนวนกว่า 200 คน แต่ภายหลังจากสาธารณสุขจังหวัดได้ติดตามผู้ป่วยเข้ารับการรักษาจนสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับ 4 มกราคม สนามฝึกกองทัพเรือ หมายเลข 16 บ้านจันทเขลม อำเภอเขาคิชกูฏ พลเรือตรีนพดล ธิตะวัฒนสกุล ผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ผู้แทนกองทัพเรือพร้อมคณะ ส่งมอบโรงพยาบาลสนามให้แก่จังหวัดจันทบุรี เพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ค่ำวันที่ 4 มกราคมที่บริเวณด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมออกรางวัลสลากกาชาดสาธารณกุศลประจำปี 2564 ผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 ได้รับรถกระบะ Ford Ranger 4 ประตูได้มารับรางวัลไปแล้วเมื่อวันที่ 14 มกราคมส่วนรางวัลอื่นๆต่างทยอยเข้ารับรางวัลต่อไปได้จนถึง 5 กุมภาพันธ์นี้ที่ทำการปกครองจังหวัดจันทบุรี ค่ำวันที่ 4 มกราคมที่บริเวณลานหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองจันทบุรีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้นำรถและเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแอร์บัสกว่า 30 คันออกมาระดมพลังกระจายฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในชุมชนต่างๆที่เป็นจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมการแพร่เชื้อโควิด -19 ทั่วเขตอำเภอเมืองจันทบุรี 6 มกราคมที่วัดคลองโป่งหมู่ 10 ตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมให้กำลังใจปลอบขวัญชาวบ้านหลังจากเกิดเหตุช้างป่าทำร้ายพระสงฆ์วัดคลองโป่งอายุ 59 ปีจนมรณภาพขณะออกไปรับบิณฑบาต 7 มกราคมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีเปิดให้บริการแก่ประชาชนข้าราชการในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีในการขออนุญาตใบรับรองความจำเป็นในการเดินทางไปต่างจังหวัดโดยจังหวัดจันทบุรีเปิดให้บริการอำนวยความสะดวกเช่นนี้โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ พื้นที่อำเภอแก่งหางแมวซึ่งเป็นพื้นที่อำเภอเดียวของจันทบุรีที่เป็นสีเขียวไม่มีคนติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จึงรวมตัวกันเป็นจิตอาสาเฝ้าระวังเส้นทางที่จะเข้าหมู่บ้านอย่างเข้มข้นคัดกรองทุกคนที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่อย่างเข้มงวดมีมาตรการวัดอุณหภูมิพร้อมสอบถามความจำเป็นและแนะนำเส้นทางเข้ามาในหมู่บ้าน
ตรวจหน่อยค่ะ ขออนุญาตวัดอุณหภูมิเลยค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
ขามาวัด
วัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ กันอะไรครับเนี่ย
โควิดค่ะ
โควิดเหรอมีใครสั่งหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ใครบอกให้ตั้งมั้งเนี่ย
ก็ทำกันเองอะเนาะ
โอ้โหทำกันเอง
ค่ะ
โอ้โหแสดงว่า
หัวหน้าหมู่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่ก็รวมตัว
รวมตัวกันเลย
อบตผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ช่วยรวมกันค่ะตัวหมู่บ้านหมู่10อะค่ะ
อ่า เหรอ
ค่ะ
งั้น ขอปรบมือให้หน่อยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมจริงๆครับ
โอ้กลัว
ผู้ว่ารู้ไหมว่าผู้ว่า <laughs> รู้หรือเปล่าเอ่ย
ผู้ว่าค่ะ เอายามาหน่อยยามาให้ผู้ว่าหน่อยค่ะ ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะ
เออ เออ
8 มกราคม นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจ หลังจากนั้นได้พบบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่คัดกรองเชิงรุกณสนามกีฬาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี และในช่วงบ่ายเข้าร่วมการประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องณห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัด จันทบุรีเรียกประชุมส่วนราชการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการส่งออกเพื่อติดตามข้อเท็จจริงกรณีที่มีกระแสข่าวประเทศจีนเฝ้าระวังเกรงเกิดการปนเปื้อนเชื้อโควิด -19 ของทุเรียนจากไทยซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันตรงกันว่าเป็นเพียงข่าวลือที่เกิดขึ้นในประเทศเท่านั้นพร้อมนี้จันทบุรีได้หารือและได้ข้อสรุปร่วมกันในการสร้างความเชื่อมั่นต่อผลผลิตทุเรียนคุณภาพของจันทบุรีโดยจะผลิตสื่อประชาสัมพันธ์3ภาษาให้เห็นกระบวนการผลิตเชิงคุณภาพมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำโดยเผยแพร่ผ่านหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศ 13 มกราคม กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจัดแถลงข่าวเปิดโครงการปันความสุขสู้ภัยโควิดเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ให้กับประชาชนชาวจันทบุรีและลดผลกระทบค่าใช้จ่ายช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยประชาชนที่ทำผิดกฎจราจรที่ไม่รุนแรงจะได้รับการยกเลิกใบสั่งหรือนิรโทษกรรมใบสั่งนั้นๆไม่ต้องเสียค่าปรับผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องนำใบสั่งนั้นไปที่สภ.ที่ออกใบสั่งให้เพื่อตรวจสอบหากเป็นความผิดที่ไม่รุนแรงจะเพียงว่ากล่าวตักเตือนและการอบรมเพิ่มเติม 13 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอสท้องถิ่นท้องที่ที่บูรณาการในการคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าออกจันทบุรีณจุดตรวจหน้าวัดนายายอามเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดชุดลงพื้นที่ตรวจคัดกรองเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 เชิงรุกในชุมชนอย่างต่อเนื่องเพื่อยับยั้งและนำผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่พบเข้าสู่กระบวนการรักษาป้องกันการแพร่ระบาดคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี 15 มกราคม ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมกันนี้หน่วยงานราชการและผู้แทนองค์กรภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องได้รับมอบลายผ้าผ้ามัดหมี่ลายของเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดงานศิลปะของชุมชนต่อไป 18 มกราคมที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งแรกพร้อมแสดงความยินดีกับนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับการเลือกตั้งกลับมานั่งบริหารอบจ.จันทบุรีต่ออีกสมัย เย็นวันที่ 18 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการภายหลังที่จังหวัดจันทบุรีมีประกาศปิดสโมสรเนื่องจากสถานที่ดังกล่าวฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดจันทบุรีและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 20 มกราคมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีในฐานะเลขานุการคณะกรรมการส่วนอำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าจังหวัดจันทบุรีจัดประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมและวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเป็นระบบลดผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้ง บ่ายวันที่ 21 มกราคมที่ด่านบ้านบ่อยางตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวและที่ด่านเขาแหลมตำบลทับไทรอำเภอสอยดาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด่านคัดกรองโควิด -19 ตรงจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดสระแก้ว